สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง
ครับ
gotuck Story ครับวันนี้เป็น EP พิเศษหรือว่าเป็นคลิปก่อนภายในวันสงกรานต์ครับเราจะพูดถึงหนังสือการ์ตูนที่ผมอยากจะแนะนำก่อนงานสัปดาห์หนังสือนะครับที่งานสัปดาห์หนังสือที่มันถูกเลื่อนจากสถานการณ์โควิดครับจริงๆมันจะต้องมีงานสัปดาห์หนังสือภายในเดือนเมษายนนี้ครับแต่ว่ามันย้ายไปเป็นเดือนหน้าแทนแล้วกันนะครับเดี๋ยวตามีอะไรจะแนะนำก่อนไหม
ซึ่งวันนี้นะครับผมตาโตแล้วก็นายตากี้มีการ์ตูนที่อยากจะแนะนำซึ่งเป็นการ์ตูนที่ทางค่ายได้ประกาศ LC ใหม่ล่าสุดซึ่งจะมีการ์ตูนเรื่องอะไรกันบ้างนั้นมาติดตามกันได้เลยครับผม
สวัสดีใครเข้ามารับชมเข้ามาใหม่ครับไงก็ฝากลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง gotuck Story ด้วยครับคือนี้ผมจะพูดแบบกระชับกระชับเลยนะครับน่าจะเป็น EP พิเศษนี้เพราะว่าคือจริงๆอ่ะมันมีหลายค่ายมากครับที่ผมอยากจะพูดแต่ว่าเราจะพูดถึงค่ายที่เรียกว่า
เป็นไฮไลท์
หาซื้อได้ง่ายดีกว่าเพราะว่าบางทีแบบไปซื้อหนังสือการ์ตูนบางค่ายแล้วแบบว่าหาซื้อไม่ได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างเพราะว่าบางทีมัน
เป็นไฮไลท์
LC ประกาศวางจำหน่ายมาของบางค่ายเนี่ยแต่ปรากฏว่าเราไปร้านหนังสือ
หาซื้อไม่ได้แต่วันแรกเลย
หาซื้อมาแต่วันแรกอะไรก็เรื่องเดียวกันกับผมก็ลองไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยพูดไว้ดีกว่าครับว่ามันเป็นประเด็นอะไรบ้างก็ลองดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้เลยแล้วกันครับเดี๋ยวเรื่องแรกมาเลยดีกว่าว่ามีอะไรจะแนะนำบ้างตาอ่านนะ
มัน โดยมันจะมีการ์ตูนเรื่องแรกนะครับที่ผมอยากจะแนะนำคือเป็นการ์ตูนที่กระแสดังมากๆตั้งแต่ก่อนประกาศ LC นั่นก็คือเรื่องนี้ครับผมไคจูน้ำมันเอก
ไคจูนี่ก็ต้องบอกกันว่าถ้าว่าชื่อปกว่าเป็นไคจูนี่ก็คือสัตว์ประหลาดแน่นอนครับที่สำคัญนะการ์ตูนเรื่องไคจูมันเองนั่นเป็นของการ์ตูนของค่ายชูเอชาด้วยนะครับชูเอชานี่ถือว่าเป็นการ์ตูนค่ายอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ครับของทางสำนักพิมพ์ญี่ปุ่นผมจะยอมรับเลยนะว่ามันหลักๆเนี่ยผมจะตามเก็บหนังสือการ์ตูนเนี่ยผมจะมีอยู่3ค่ายโดยตรงแล้วก็มี
ซึ่ง เวชา
ชูเอชาโคดันชาโคโดกาวะสแควร์เน็กแล้วก็โชกากุกังโชกากุกังนี่ผมจะตามเก็บเป็นค่ายสุดท้ายเลยนะซึ่งถือว่าเป็นการ์ตูนที่ มันโดนทำการ LC จากทางญี่ปุ่นนะอ่ะแนะนำต่อ
โดยการ์ตูนเรื่องนี้นะครับความสนุกของการ์ตูนเรื่องนี้ที่ผมลองสัมผัสได้อ่านมาโหรู้สึกว่ามันเป็นการ์ตูนที่ลายเส้นสวยมากแล้วใช้กระดาษเหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรนะโมโม่ใช่ไหม
โมโม่ใช่ครับโมโม่เดอะบัตไทเกอร์
โมโม่ใช่ไหม แล้วเนื้อหาของลายเส้นเดี๋ยวผมอยากจะลองเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเนี่ยครับเปิดหน้าแรกก็มาเป็นสีสีเลยแล้วกระดาษเนียนรายละเอียดเยอะลายเส้นสวยมากครับเนี่ยถ้าสังเกตดูนะครับเนี่ย
กระดาษดีแค่ไหนครับก็ถือว่ามันไม่ถึงขั้นของการ์ตูนเรื่องไอโซมานะครับถ้าเป็นโซมาหรืออีกกระดาษหนึ่งคือนั่นจะเป็นกระดาษแบบพรีเมียมมากหรือเป็นกระดาษที่เรียกว่า
ใช่ อีกกระดาษหนึ่งเลย กินลีดป่ะ
green leaf อย่างดีครับอีกเรื่องหนึ่งที่คืออยากจะแนะนำก็คือมันจะเป็นกระดาษแบบเช่นเดียวกับ Assassin's Classroom กับโซมานะครับคือกระดาษนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่ากระดาษของการ์ตูนเรื่องของไคจูมันเองเนี่ยก็จะเป็นกระดาษที่รองลงมาหน่อยนะฮะก็จะพูดว่าคุณภาพก็ถือว่าดีกว่ากระดาษของการ์ตูนบางค่ายดีกว่าที่มันแบบว่า
ใช่ เก็บแป๊บเดียวเก่า
เก่าเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
เหลืองแล้วก็หมึกเปื้อนนะฮะโดยที่ผมอยากจะบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันสนุกยังไงมันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับตัวเอกของเรานะครับที่เคยมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นหน่วยปราบปรามปราบไคจูครับแต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้พระเอกอะได้ไปอยู่จุดจุดหนึ่งถือว่าเป็นจุดที่เป็นตำแหน่งอาชีพที่แบบว่าดูแบบ ดูแบบต้อยต่ำเอางี้ดีกว่าครับแล้วประมาณว่าพระเอกของเราอะได้ไปเจอเหตุการณ์พลัดหลงไปมาจนทำให้ตัวเอกของเราอะได้ไปร่วมผ่านการทดสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่อยากจะเกริ่นมากนะครับคืออยากให้ดูรายละเอียดของสเกลภาพของการ์ตูนเรื่องนี้คือ ออกแบบ character สวยตัวละครน่ารักผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบยิ่งเป็นใครที่ชื่นชอบแนวปราบสัตว์ประหลาด
ไอ้พันนรกแตก
พันนรกแตก
พันนรกแตกครับ
ไอ้นั่นจะออกแนว dark ครับออกแนว dark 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 สุดๆเลยคือตายเป็นตาย อวัยวะฉูดฉาดแต่เรื่องนี้จะเป็นแนวปราบสัตว์ประหลาดแบบแฟนตาซีครับจัดตั้งรวมกันเป็นทีมแล้วชื่นชอบในการปราบสัตว์ประหลาดแล้วแบบมีความสามารถสเกลรายละเอียดที่เป็นความลับของในเนื้อหาเนี่ยผมบอกได้คำเดียวว่าใครที่ชื่นชอบแนวนี้นี่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งครับผม
คือพูดง่ายๆว่าใครว่าชื่นชอบแนวสัตว์ประหลาดเนี่ยหรือว่าใครที่เป็นแฟนแบบ การ์ตูนเรื่องแบบหนังเรื่องก็อดซิลล่าหรือคิงคองเนี่ยแล้วมาดูแนวสัตว์ประหลาดเนี่ยแบบใครที่เป็นแฟนหนังอย่าง
ไคจูอ่ะ
Pacific Rim อะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ตัวมหึมาหรือมันจะมีกลิ่นอายแบบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแนะนำให้ลองหาอ่านได้เลยดีกว่าเพราะว่าน่าจะชอบแนวสัตว์ประหลาดเรื่องนี้กันอย่างแน่นอนสำหรับไคจูเดมันเองนะครับเดี๋ยวเรื่องที่สองมาแนะนำต่อเลยดีกว่าเป็นเรื่องอะไร
ต่อไปจะเป็นแนวการ์ตูนทำอาหารต่างโลกครับซึ่งหน้าปกผมไปเห็นการ์ตูนเคยไปอ่านออนไลน์ไม่ใช่อ่านออนไลน์สิไปทดลองอ่านของทางค่ายของทางค่ายใช่ไหม
ทดลองอ่านทดลองอ่าน เออ
รู้สึกว่าเนื้อหามันน่าสนใจโดยที่ตัวเอกของเรานะครับมันจะเป็นตัวละครที่ชื่นชอบในการทำอาหารเป็นอย่างมากแล้วปรากฏว่าไปทำมีท่าไหนไม่รู้ไปจับไม้จับพลูจนปรากฏว่าตัวเอกของเราดันไปเกิดไปอยู่ในที่ต่างโลกคือตัวเอกของเราคือไม่ได้ตายนะครับไม่ได้ตายเหมือนมุกการ์ตูนบางเรื่องที่แบบว่า
ใช่เกิดใหม่ต่างโลกแบบที่เราดูผมโคตรน่าเบื่อเลยบอกตามตัวว่าเบื่อที่เบื่อมากเกิดใหม่ต่างโลกแล้วมาเป็นเทพแต่คราวนี้คือพระเอกคือมาเป็นเชฟหรือเป็นคนทำอาหารเก่งในยุคปัจจุบัน
ต่างโลก ไม่ใช่ไม่เรียกว่าทำอาหารเก่งเป็นคนที่ชอบทำอาหารดีกว่า
เป็นคนที่ชอบทำอาหารเป็นคนที่ชอบทำอาหารแต่ว่าพอดันไปอยู่อีกโลกหนึ่งที่เรียกว่าเป็นโลกที่เรียกว่าเป็นโลกแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยแฟนตาซี
โลกแฟนตาซีโลกต่างโลก
แล้วต้องไปทำเมนูอาหารในโลกปัจจุบันเนี่ยไปในโลกแฟนตาซีเนี่ยจะเป็นยังไงผมว่าน่าสนใจมาก
ซึ่ งเนื้อหาของการ์ตูนเรื่องนี้ครับผมตอนที่ผมได้อ่านทดลองอ่านลายเส้นของการ์ตูนเรื่องนี้รู้สึกว่าเฮ้ยลายเส้นมันดูสวยมากคือ anatomy รายละเอียด background คือการใส่วาดรายละเอียดคือมันดูใส่รายละเอียดเยอะไปหมดตัวละครฝ่ายหญิงที่เป็นฝ่ายเป็นเผ่าเอลฟ์ซึ่งตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ทำอาหารไม่เก่งเอามากๆแล้วตัวเอกของเราอ่ะก็ได้ไปชิมอาหารของนางเอกของเราปรากฏว่าเฮ้ยขัดใจในรสชาติของฝีมือของนางเอกซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็เลยทำหน้าที่เป็นบทบาทเหมือนกับเป็นเชฟในหมู่บ้านหรืออะไรสักอย่างนะข้าที่ผมอ่านในตัวอย่างทดลองนะผมว่าการ์ตูนเรื่องนี้ นอกจากที่อ่านที่ผมตามเก็บการ์ตูนแนวทำอาหารอย่างโซมาเนี่ยผมว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าน่าสนใจซึ่งสำคัญด้วยคือการ์ตูนเรื่องนี้ราคาอยู่ที่125 บาทถ้าถามว่าถ้าเราไปซื้อในบุ๊กเฟนแล้วก็จะได้ส่วนลดในส่วนต่างอยู่ที่ประมาณ107 บาท
ก็ถือว่าได้อยู่นะครับสำหรับการ์ตูนในราคานี้เพราะว่า เรื่องลายเส้นเรื่องอะไรกระดงกระดาษก็ถือว่าทำได้ใช้ได้ด้วยนะครับ
เพราะว่ากระดาษของการ์ตูนเรื่องนี้จะอยู่ถึงข้างกระดาษของกินลีนั่นเองครับผม
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจฮะ
ใครที่ชื่นชอบแนวทำอาหารต่างโลกแต่อาจจะมีเนื้อหาสาระความรู้นิดๆหน่อยๆเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าถ้าใครเบื่อแนวแฟนตาซีเบื่อแนวแอคชั่นลองมาหาอ่านการ์ตูนแนวทำอาหารต่างโลกเรื่องนี้ผมค่อนข้างจะแนะนำอีกเรื่องนึงเลยครับต่อจากเรื่องการ์ตูนแนวทำอาหารต่างโลกนะครับเรื่องที่แบบว่ายาวมากๆโดยเฉพาะชื่อที่ว่า พอมื้ออาหารสุดห่วยเลยต้องช่วยเหล่าคุณเอลเนี่ยโอ้โหชื่อยาวจริงอันนึกว่าอ่านแนวนวนิยาย light novel ใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดว่าใครสมมติว่าอยากสนใจแนวการ์ตูนทำอาหารอะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าเรื่องนี้ว่าเป็นการ์ตูนที่แบบน่าจะเป็นแนวแปลกใหม่สำหรับต่างโลกครับอาจจะเป็นเหมือนเราอาจจะเคยดูอะไร Restaurant Another World ที่เราเคยเป็น anime ก่อนหน้านี้แล้วก็ได้แต่สมมติว่าเราอยากดูแบบเป็นแนวแบบไม่เชิงผู้กล้าไม่เชิงร้านอาหารโดยตรงเป็นแนวแฟนตาซีแบบทำอาหารเนี่ยก็ลองไปหาอ่านดูแล้วกันครับคืออยากจะมีการ์ตูนเรื่องนี้ผมอยากจะแนะนำครับเป็นของค่ายสยามอินเตอร์คอมิกโดยตรงด้วยมันจะเป็นการ์ตูนแนวใหม่ครับอาจจะเป็นการ์ตูนเรียกว่าเป็นแนวนินจาที่เรียกได้ว่าหายจากวงการที่เราอ่านการ์ตูนแนวนินจามานานมากถ้าไม่นับพวกนารูโตะครับนี่จะเป็นแบบ
ไปออริกาด้วยใช่ไหม
เปออเรกาด้วยอะไรเงี้ยอย่างนารูโตะที่ผมไม่นับนะเพราะว่านารูโตะบรูโตะนี่ถือว่าเป็นการ์ตูนแบบระดับ ขึ้นหิ้งไปแล้วแต่เบลเราจะไม่พูดถึงนะเราจะพูดถึงการ์ตูนนินจาแนวใหม่ครับนั่นก็คือการ์ตูนเรื่อง
The Best The Best ไปแล้ว อลวนคนปีศาจนั่นเองครับ
คือเรื่องมันเป็นไงคือผมก็ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดแต่ว่าไอ้ตาเขาได้ดูรายละเอียดแล้วว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
มันเป็นการ์ตูนแนวที่ตัวเอกของเราครับมันคือถือว่าเป็นอาชีพที่แบบมีหน้าที่เป็นนินจาป่าปีศาจแล้วตัวเอกของนางเอกของเราเนี่ยก็ได้เป็นคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แต่มีความสามารถในการมองเห็น sense วิญญาณหรือ sense ทูตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันจะเป็นแนวแบบแอคชั่นแฟนตาซีซึ่งถามว่าอาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่ใครหลายๆคนอาจจะชื่นชอบแนวนี้ก็ได้โดยผลงานของอาจารย์ผู้วาดเรื่องนี้จะเป็นแนวแบบ ผมว่าลายเส้นของแกมีเอกลักษณ์มากซึ่งก็คือคนวาดอย่างการ์ตูนเรื่อง To Love Ru นั่นเองครับ
คือ To Love Ru นี่คือ
การ์ตูน The Best เลยใช่ไหม
The best สำหรับผมนะเพราะว่าเป็นการ์ตูนในยุคเก่าและที่สำคัญคือลายเส้นแกแบบมีเสน่ห์มากๆเดี๋ยวเราจะมาพูดต่อเลยดีกว่าว่าการ์ตูนเรื่องอย่าอาจารย์คนวาด
สวยอ่ะ
To Love Ru เนี่ยก็ทางสยามค่ายอินเตอร์คอมิกเนี่ย
ก็ได้มาสองเรื่อง
ก็ได้ LC การ์ตูน To Love Ru ในอดีตนะครับน่าจะสมหวังสำหรับคนที่รอคอยสำหรับการ์ตูนเรื่อง To Love Ru อย่างทีเดียวครับ To Love Ru นี่คือจะต้องบอกเป็นแนวการ์ตูนแนว sexy comedy ครับที่แบบว่าพระเอกของเราเนี่ยนำไปช่วยเหลือแบบ เจ้าเรียกว่าลูกเจ้าหญิงมนุษย์ต่างดาวสักอย่างแหละแล้วแบบตัวละครที่แบบเป็นดูที่แบบที่ผมทดลองอ่านเป็นอะไรที่แบบมันน่ารักและมีเสน่ห์มากๆครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าการ์ตูน To Love Ru ถ้าเป็นในเวอร์ชันแบบแอนิเมชันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแนวเซ็กซี่18บวกนิดหน่อยนะครับโดยเฉพาะภาค2นะครับแต่ถ้าเป็น
18 บวกเลยดิ
anime ซีซั่นแรกนี่ก็จะไม่ค่อยวาบวิววาบหวามเท่าไหร่มากนะแต่ถ้าเป็น anime ซีซั่น2เนี่ยก็จะ18บวกชัดเจนครับก็ใครที่ชื่นชอบแนวการ์ตูนสาย sexy comedy แบบแนว love นี้ด้วยก็ลองดู To Love Ru ได้เลยด้วยกันครับของค่ายแสงตอมีรู้สึกว่าน่าจะถูกใจคนที่ชื่นชอบการ์ตูนแนวนี้ครับผมการันตีนะว่าการ์ตูนเรื่องนี้คือเป็นการ์ตูนในยุคอดีตที่เรียกว่าคนในยุคนั้นอาจจะต้องแบบ ฟินกับมนุษย์ต่างดาวสาวเซ็กซี่คนนี้กันอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องสุดท้ายกันเลยดีกว่าที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ครับสำหรับการ์ตูนที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะนั่นคือการ์ตูนเรื่องโคลอเซียมนั่นเองฮะชื่อที่แบบว่าแค่เห็นหน้าปกเนี่ยก็ต้องยอมใช่ไหมว่าเป็นการ์ตูนแนวสายต่อสู้และสายต่อสู้ที่ว่านี่คือมันเป็นการ์ตูนที่แบบน่าสนใจจริงๆครับว่ามันเป็นการ์ตูนแนวไหนอย่างการ์ตูนเรื่องโคลอเซียมที่ผมอยากจะแนะนำเป็นเรื่องปิดท้ายนะคือเป็นการ์ตูนที่ผมอยากจะแนะนำมากๆครับคือตอนแรกผมก็ไม่คิดหรอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้ไปเป็นของใครวาดนะแต่ว่าพอมาดูลายเส้นอาจารย์เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้นตาจริงครับนั่นก็คืออาจารย์ยาสุชาบาบาครับคือถ้าสมมุติว่าใครที่นึกไม่ออกนะให้นึกถึงเรื่องการ์ตูนเรื่องนี้ได้เลยนะ
อืม คุณชายพันโช
คุณชายพันชกโคฮินาตะมิโนรุว่าเป็น
การ์ตูน The Best
การ์ตูน แนวสายต่อสู้ The Best
คาราเต้เป็น
คาราเต้
การ์ตูนแนวศิลปะการต่อสู้ซึ่งมีทั้งมวยไทยคาราเต้ยูโดยูยิตสึที่เป็นการ์ตูนที่ดังมากๆครับในยุคโหสมัยเกือบ10 กว่าปีอะ10 ปีอะ
ใช่และอย่ายอมรับเลยครับอย่างอาจารย์ยาสุชาบาบานี่เป็นการ์ตูนที่แบบวาดคิวบูได้แบบแน่นมากแล้ว
แน่นแน่น
anatomy คือวาดร่างกายของผู้หญิงได้อย่างเซ็กซี่มากๆครับ
คือเอาง่ายๆใครอ่านการ์ตูนเรื่องคุณชายพันโชปุ๊บผมเชื่อว่าแต่ละคนคงอยากจะมีแบบประสบการณ์อยากจะมีเรื่องชกต่อย
ใช่ครับต้องแบบ
เกี่ยวกับสาขานั้นมากๆอ่ะ
เลือดร้อนจริงๆครับการ์ตูนนี้สนุกจริงและที่สำคัญนะการ์ตูนนี้มันจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ อาวุธชีวะอาวุธชนิดหนึ่งอ่ะเรียกว่าเป็นอาวุธชนิดหนึ่งเลยที่แบบว่าใครที่สามารถได้ครอบครองอาวุธชนิดนี้นะครับคือกระสุนปืนโล
ยิงไม่เข้าใช่ไหม
หะทุกอย่าง จะไม่สามารถยิงไม่เข้าคือทุกอย่างที่แบบก่อนที่จะสัมผัสตัวมันจะสลายไปเองครับสลายเป็นผงไปเองแม้กระทั่งขีปนาวุธ missile ครับก็จะไม่สามารถทำร้ายคนที่ครอบครองอาวุธชนิดนี้ได้ครับนั่นก็คืออาวุธ Peacemaker นั่นเองแต่ที่สำคัญนั้นอาจารย์บาบาเนี่ยผมต้องยอมเพราะว่าแกค่อนข้างจะอินดี้ครับเพราะว่าแกได้ใส่ตัวละครจริงๆในโลกเราด้วยใช่ไม่ว่าจะเป็น
ในโลกของเราในโลกของเราจริง
ฮิลลารีคลินตันนะครับวลาดิเมียร์ปูติน
ๆน่าจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นความชื่นชอบส่วนตัว
ความชื่นชอบไหนจะเป็นฮัลค์โฮเกนอย่างเงี้ยไหนจะเป็นแบบ ใครต่อใครบรูซลีอย่างเงี้ยแบบโอ้โหแบบ
ที่โอ้โหนี่แต่ละคนนี่ตัวตนจริงๆทั้งนั้น
ตัวตนจริงๆครับแล้วแบบอาจารย์แกผมเชื่อว่าแกเป็นอินดี้จริงแล้ว ค่อนข้างที่จะแบบว่าใครแล้วแบบลายเส้นเนี่ยผมการันตีนะว่าแนวโคลอเซียมเนี่ยอย่างของอาจารย์ผลงานของบาบาเนี่ยต้องชื่นชอบแบบกันอย่างแน่นอนแล้วคือนางเอกของเราเนี่ยมันจะมีพื้นปมปูมหลังเกี่ยวกับการตามหาของวัตถุบางอย่างจากเป็นการ์ตูนเรื่องนี้ผมอยากจะแนะนำเลยว่าใครที่ชื่นชอบการ์ตูนแนวศิลปะการต่อสู้และชื่นชอบลายเส้นผู้หญิงเซ็กซี่อย่างอาจารย์บาบาเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเรื่องนี้การันตีจริงว่าสนุกมากๆครับนำการ์ตูนเรื่องโคลอเซียมเลยเป็นการ์ตูนที่แบบมันจริงครับแค่ดูตัวละครได้ดูคิวบูก็ถือว่าฟินนะครับก็คลิปนี้ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นการรีวิวการ์ตูนคร่าวๆครับสำหรับช่วงวันหยุดสงกรานต์แล้วก็ช่วงวันหยุดต่างๆก่อนงานสัปดาห์หนังสือภายในเดือนหน้าครับก็ใครที่อยากจะหาการ์ตูนในใหม่ๆก็ลองดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับส่วนใครที่เข้ามาใหม่ครับที่ยังไม่ได้ เข้าติดตามเลยก็ฝากลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง gotuck Story ด้วยนะครับเดี๋ยวตามมีอะไรจะพูดหน่อยไหมปิดท้ายหน่อย
เอาเป็นว่ายังไงช่วงนี้ก็ออกไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสหน้ากากกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ถือว่ากระแสตอนนี้ถือว่าค่อนข้างอันตรายมากเลยครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่งานสัปดาห์หนังสือช่วงนี้ ได้ทำการเลื่อนออกไปเนี่ยอย่างน้อยถ้าเรามองในแง่ดีคือเราก็จะได้มีเวลาเตรียมตัวทำการบ้านให้มากขึ้นกว่านี้อีก1เดือนมีวางแผนเดินทางอะไรถึงตอนนั้นไม่แน่กระแสเรื่องโควิดอาจจะดีขึ้นแล้วก็ได้ครับอาจจะซาลงอาจจะแบบ สามารถเดินทางกันได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ได้
ก็ถึงตอนนั้นถ้าสมมติว่างานสัปดาห์หนังสือยังจัดอยู่ในเดือนหน้าครับก็ขอให้มีความสุขการสัปดาห์หนังสือกันครั้งนี้อย่างแน่นอนนะแล้วก็คาดว่าอาจมีโอกาสก็อาจจะได้พบกันกับผมในงานสัปดาห์หนังสือครั้งนั้นด้วยนะครับถ่าย vlog เพื่อดีจะไปถ่าย
ถ่าย vlog ใช่ไหมถ่าย vlog เก็บบรรยากาศ
vlog เก็บบรรยากาศเก็บฟุตภาพบรรยากาศเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่ไปซื้องานหนังสือการ์ตูนก็ เจอกันก็สามารถทักทายกันได้นะครับงั้นก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับก็ขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็เดินทางไปไหน อย่าประมาทในการใช้ชีวิตด้วยกันนะครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ